วิธีตัดภาพ เพียงคลิกเดียว สวัสดีครับ หลังจากที่เราสร้างภาพ การ์ตูนนะครับ เพื่อที่จะ เอามาทำเป็นสติกเกอร์นะครับ เราตัดภาพการ์ตูนแบบนี้เรียบร้อยนะครับ เราสร้างเรียบร้อยนะครับ เราจะ มาตัดออกเป็นชิ้นๆนะครับ ตัดชิ้นส่วนออกเป็นภาพๆแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แบบนี้ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เรามีเว็บไซต์ ในการตัดชิ้นส่วนภาพ นะครับ เว็บไซต์ ชื่ออะไรและทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับ อันดับแรกครับเราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้ว เอาเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ไว้ที่คำอธิบายนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ เราก็คัดลอกนะครับ แล้วก็ นำมาวางลงที่ Google นะครับ คลิกขวา วาง Enter ครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็คลิก แบ่งภาพเป็นส่วนๆเนี่ยนะครับ Add Post Product นะครับ คลิกนะครับ นี่ครับ หน้าตาเว็บไซต์ที่ใช้ในการ แยก รูปภาพออกนะครับ แบบฟรีนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ จากนั้นครับเราก็มาเลือกรูปภาพครับ ตรงนี้นะครับ เลือกภาพ แล้วเราก็ไปเอารูปภาพที่เราจะตัดนะครับ นี่นะครับ ภาพนี้นะครับ ที่มีภาพอยู่ 6 ภาพเลยนะครับ เราจะตัดออกเป็นชิ้นๆครับ คลิกนะครับ แล้วก็ Open เข้ามาครับ นี่ครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับ จะสังเกตนะครับ จะมีเส้นปะนะครับ เส้นปะ นี่นะครับ แต่ถ้าเราสปลิตเลยนะครับ เราคลิกเลยเนี่ย มันก็จะตัดภาพของเรานะครับ ซึ่ง ภาพ ตรงนี้นะครับ ตามแนวนอนเนี่ย มันก็จะตัดออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ซึ่งรูปภาพก็จะ ถูกตัดออกไปนะครับ มันมีภาพอยู่นะครับแนวนอน2ภาพ2ภาพ2ภาพนะครับแนวตั้ง3ภาพแบบนี้นะครับ เรามาตั้งค่าคอลัมน์นะครับ คอลัมน์นะครับคอลัมน์ตัวนี้นะครับ มีอยู่2ภาพเราก็ลดลงนะครับ2นะครับ สังเกตครับ เส้นประนะครับเส้นประนี้ก็จะ มาตรงแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่ตัดหูนะครับไม่ตัดส่วน รูปภาพของเราแล้วนะครับถ้าตัดตรงนี้นะครับ คราวนี้ครับเราก็มาเช็คที่แถวนะครับ เช็คแถวนะครับโร มีอยู่3แถว ลงนะครับ ถ้าเรา ลดนะครับสมมุติเราลดนะครับ นี่ครับ มันก็จะตัดเป็น4ส่วนแค่นั้นนะครับ จะตัดภาพของเราไปนะครับ เราไม่เอานะครับ ในทำนองเดียวกันครับถ้าเราเพิ่มครับ นี่ก็จะตัดเหมือนกันนะครับ ตัดคอไปเลยนะครับ ดังนั้น ในส่วนของแถวนะครับ เราก็ จะใช้3แถวนะครับเพราะว่ามันมีแถวที่1แถวที่2แถวที่3นะครับ โอเคครับ ดูเส้นปะนะครับ ให้ตรงกับ ส่วนที่เราจะตัดนะครับ ได้แล้วเรียบร้อย นะครับ เราก็คลิกที่ Split นะครับตรงนี้นะครับ คลิกครับ แล้วเราก็รอนะครับ นี่ครับ จะตัดภาพนะครับรวดเร็วมากเลยนะครับ ไปแล้วครับจะได้แล้ว ตรงนี้ ตัดเรียบร้อย รอประมวลผลครับตอนนี้ประมวลผลอยู่ตรงนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อเรียบร้อยครับ จะเกิด แถบตรงนี้ขึ้นมาครับจะมีแถบตรงนี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์ของคุณถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ ดาวน์โหลดครับคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครับคลิก ดาวน์โหลด ครับ เมื่อดาวน์โหลดครับนี่ครับก็จะเป็นไฟล์ zip นะครับตรงนี้ครับ ขึ้นมาครับ เราก็ เปิดไปเลยครับ เปิดนี่ครับรูปภาพที่เราตัดเป็นส่วนๆจะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ลอง คลิกดูครับ นี่ ภาพแรกครับ ภาพ2นี่ครับภาพที่2ภาพที่3ครับ ครับ นี่ครับตัดเรียบร้อย ตัดเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นครับเราก็ คัดลอกภาพทั้งหมดเลยนะครับ Copy ครับแล้วเราก็เอาไป วางไว้ ครับ ในส่วนที่เราจะบันทึกนะครับ วางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับสมมติว่าเอามาบันทึกไว้ที่ Desktop เราก็คลิก Desktop นะครับ แล้วก็คลิก วางครับ นี่ครับภาพก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่นะครับภาพจะมาอยู่ที่ หน้า เดสก์ท็อปของเรานี่ครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปใช้ นะครับไป ตกแต่งนะครับไปใส่ข้อความไปเพิ่มเติมเข้านะครับเพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็น สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ไลน์ก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการตัดภาพนะครับ ออกเป็นส่วนๆนะครับ โดยใช้เว็บไซต์ Approach นะครับ เพียงคลิกเดียวแค่นั้นนะครับสามารถตัดภาพออกเป็นส่วนๆได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ